สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมเหลาน้อย ขับเจ้าฟ้าใสลงจากเทรลเลอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ จะให้เอาลงแบบ วิธีการเอาตัวรอดเวลาไปลงคนเดียวนะครับก็คือว่า เวลาไปลงคนเดียวนะครับ สถานที่สำหรับจอดเทรลเลอร์นี่ต้องไม่เป็นเนิน ไม่เป็นที่ไหลลงไปข้างล่างนะครับ ต้องเป็นพื้นที่เสมอนะครับ สำหรับการจะเอาลงคนเดียวนะ แล้วก็ เบรกมือครับต้องปลดนะครับ อันนี้ดึงเบรกมือไว้ ต้องปลดเบรกมือนะครับ เอาเบรกมือลงแล้ว ทำไมถึง ต้องให้พื้นที่มันเสมอเพราะว่า เวลาไปลงคนเดียว เดินลงไปปุ๊บนะครับหมุนมาแล้วต้องมาค้ำ บนรถเทรลเลอร์นะครับแล้วก็ยืดออกพอยืดออกแล้ว สมมติว่าคนขับคนเดียวเนาะ พอยืดออกแล้วก็ต้องยกปุ้งกีออกแมคโครก็ต้องถอยออก ช่วงจังหวะนั้นถ้าพื้นที่เสมอรถเทรลเลอร์ก็ไม่ไหลแต่ถ้าพื้นที่เป็นที่ลาดเอียง ช่วงที่ยกปุ้งกีออกรถเทรลเลอร์จะไหลนะครับ เอาวางปุ้งกีลงหน่อย มาดูครับทักษะ อันนี้ทักษะวิธีการลงแบบ ไปคนเดียวขึ้นลงคนเดียว พื้นที่ต้องเสมอนะครับที่ในการจอดเทรลเลอร์นะครับเห็นสังเกตไหม เลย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  เลย เลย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  ตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมา มาอีกมาอีกมาอีก ถ้าให้ดีก็คือคอยโบกนะครับ มาเลยมาเลยมาเลยตรงมาตรงมา ต้องเปิดกระจกมองอย่างนั้นแหละ พออ้าวค่อยๆค่อยวาง ค่อยๆยกบูม นี่ครับลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ค่อยๆยกนะครับ มือตรงนิ่งครับฟืดฟาดไม่ได้เพราะว่ารถมันยังใหม่ ไหม นี่ก็เทรลเลอร์ลอยแล้วครับคันนี้จะขึ้นยากหน่อยครับเพราะเป็น12 ล้อ2คันหน้ามันจะหนักหน้านะครับแล้วเครื่องก็ใหญ่ ยกอีกยกอีกยกอีกให้ถึงพื้นเลย ยกอีกยกปุงกีลอยนิดหน่อยพออ้าวเดินหน้ามา ประมาณนี้ครับเดินมาเรื่อยๆครับ ค่อยๆค่อยๆสังเกตดูนะอีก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  เดินมาอีก สังเกตดูตรงนี้ครับ โอเค พอล้อถึงพื้นแล้วนะครับอันนี้คือรถจะไม่ดีดแล้วเทรลเลอร์จะไม่ดีดแล้ว จังหวะนี้ก็ยกแขนขึ้นนะครับ หุบแขนเข้ามา หุบแขนมาหาตัวรถครับ จังหวะนี้สำคัญมากเลยครับเนี่ย เพราะว่าถ้าเราลงมาเยอะ เกิดรถเทรลเลอร์ไหลนะครับเรียบร้อยอันนี้ลงตุบเลยนะครับ หมุนมาหมุนมา ถ้าฝนตกหรือว่า ใบแท็กติดดินเหนียวก็ ไม่ควรเสี่ยงในการเอาลงนะครับเพราะว่ามันจะลื่นมันจะลูดไปเลยฟืดไปเลยนะครับ หมุนไปหมุนไป อันนี้จะหมุนไปค้ำนู่นเลยครับไปค้ำบนยางเทรลเลอร์เลย โอ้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 เฮ้ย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  ยกค่อยๆ อ้าวกดตรงยาง นี่ จังหวะนี้ต้องค่อยๆนะครับต้องค่อยๆนะ มาดูเหลาเขาทำได้ไหม นี่ต้องค่อยๆครับกดค่อยๆ กด สังเกตดูข้างหน้าล้อจะเตะพื้นแล้วเตะพื้นแล้ว ขับได้นิ่มมากเลยครับโอเคเลย กดให้แท็กลอยนิดนึง กดอีกกดอีกกดอีก อีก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  อีก อีกกดอีกกดอีก กดอีกแล้วกดอีกกดอีก กดลอยอีก พอยืดไปข้างหน้าค่อยๆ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  ไป ไป ยืดไปอีกยืดไปอีก อ้าววางค่อยๆวางค่อยๆวาง ค่อยๆ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ แจ๋วแจ๋ว สวยงามสวยงาม ฝีมือกว่าจานชายอีก สุดยอดเลย วู้ จานชายลงเทเลอร์ไม่นิ่มหรอกสู้เหลาน้อยก็ไม่ได้ โอ้สุดยอดเลยว่ะ เออ โอ้คือลงเร็วเนี่ยบัดนี้เอ้า เอ๊ะพอได้ชมไม่ได้เลย ลงฟุบเลยนี่จังหวะนี้เขาดูเอายกเมื่อกี้ขึ้น พื้นที่ต้องเสมอก็คือเห็นไหม รถเทรลเลอร์ มันจะไม่ขยับนะครับนี่ถ้าพื้นที่ข้างหน้าเอียงไปหน้ามันก็จะไหลไปหน้าเลย ถ้ามันเอียงมาหลังมันก็จะไหลมาข้างหลังเลยครับ ไปจอดตรงนู้นเลย จอดที่ล้าง แล้ว เอ็งขับแม่งโคตรฝีมือเลยว่ะ อาจารย์ชายประสบการณ์30 ปีอ่ะ พี่บอกเลยว่าแกชิดซ้ายไปเลย นะดีแล้ว สุดยอดเลยเก่งมาก ต่อไปอาจารย์ชายอ่ะ เวลาแกคุยอะไรเองไม่ต้องฟังเลยเด้อเพราะว่า เองทำได้ดีมากเลยนะ สุดยอดเลยแจ๋วไปจอดตรงโน้น โอ้ขับ สุดยอดเลยนะ อาจารย์ชายนี่ต้องชิดซ้ายเลยทีเนี้ย โอ้ สุดจัดสุดจัด อนาคตนี่เป็นระดับอาจารย์เลยดินี่ เฮ้ยแล้ว รูปตรงนี้หน่อยดิ กด เออ ไม่รีดอ่ะรีด เออนั่นแหละ แจ๋ว นี่ โอ้ยอดเลยแจ๋ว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  โอเคเลยครับ อาจารย์ชายจริงๆต้องมาดูคลิปนี้เลยเนี่ยต้องมายืนอยู่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย ฝีมือในการปั้นเหลาน้อยของผมเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ
ว่าแล้ว
อ้าว
เอาตัวเองอีกแล้ว
โอ้มายังไง
ไอ้คนอื่นเขาสอนจน
ฮะ
มาพูดเอาเข้าตัวอีกแล้ว
แล้วมายังไงเนี่ย
โอ้ ย
โอ้
ไม่ทำไมมาแอบฟังนี่ไม่รู้เลย
ตายแล้วมายังไงนี่มาตอนไหนวะโอ้ นี่
ไม่ยกความดีความชอบให้คนอื่นเขามั้ง
โอ้ครับ
เอาแต่ความดีเข้าตัวความชั่วนี่ให้คนอื่นเขาหมด ไอ้เขาสอนจน
อันนี้มันเป็นแค่คอนเทนต์
โอ
เข้าใจไหมคอนเทนต์น่ะ
้ย คอนเทนต์นี้ก็ไม่เอานะ
ทำไมอ่ะ
มันเสีย
เดี๋ยว
อะไร
เมื่อวานนำอะไรรถฟอร์ดผม
อ๋อประตูเสียอีกบ่
เสียเลย โอ
มัน้หมดสภาพมันนานแล้ว แล้วทำร้านไหน
ฝั่งซ้ายเปลี่ยนแล้วอันนี้มาเป็นฝั่งขวา
ทำร้านไหนอ่ะ
นู่นแล้วช่างต้มแล้วอยู่ๆมันก็เป็นเลยไหม
เป็นครับมันเป็นทุกคันนั่นแหละทั้งรถหกล้อได้เวลามันหมดสภาพมันก็เป็นเหมือนกันเลย
ปัดตัวนี้หน่อยเนี่ย แน่นเปี้ยเลยทีนี้ กินข้าวยังพี่ กินข้าวมายังกินยาอะไร
ยาเบาหวานนี่แหละ
โอ้
เดี๋ยวหมอด่าเดี๋ยวหมอว่าอีกไม่เคยกินยา
กินยาเบาหวาน
ครับ
โอ้โอ้ แน่นดีเนาะ
อุ้ย รอเดี๋ยวกัน
ยอดเลยอะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปกินข้าวก่อน